สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูช่างเจใส่ท่อ S เจ้าซูเปอร์เกรดนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบไหนสวัสดีครับช่างเจ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาเสร็จเลยเหรอ
ไม่เอาแต่ท่อก่อนเลยครับ
เอาแต่ท่อก่อน โอ้ เอาแต่ท่อก่อน
คนเดียวครับวันนี้ลุยคนเดียว ให้น้ามาช่วยครับ น้าไม่รู้อะไร น้าเออครับ นี่ผมเป็นเป็นหรือยังเนี่ย
สี่นิ้ว ไม่มีนะเป็นบ่
มันเป็นหัวตะเปอร์ต้องตัดเลย
เออ ฮะ
เป็นหัวตะเปอร์
อ่าตัวนี้มันค่อยเชื่อมไอ้รู้
เตะนู่นให้ทุบลงจน
น่าเอาไอ้ตัว
เนี่ยถ้ามีหน้าเป็นอะใส่เลย
นู่นให้เพิ่งจับเลย
มันสวมเข้าเลยไหม
ต้องทำโปลกสวมนี่ ขึ้นแหงเช็ด
โอ้
ปักตัว
ตุมุติดนี่ทำติดนี่นะ ดูดูความห่างบานเจียก็เลิงดู ไปลองลึกความห่างเลิงดู สมมติมันเอามันพดเที่ยวหลังมันเอามันพด
เออ พ้นอยู่ขึ้นอีกก็ได้อยู่ เอามันเกือบติดเลยอะ
ไม่เทียบดูเฉยๆเราจะให้เชื่อมกัน แต่นี่นี่บริเวณระยะนี้พดเลยเนาะมัน
หืม
นี่พอช่วงนี้
นู่นไงเออนู่นชุ่มเลย
พ้นอยู่พ้นอยู่ พ้น พ้น
พดพดพด
อืม พอดีเลยนี่
เอาเชื่อมเลย
เชื่อมตรง
หน่วยปีรอบ มันจะเห็นเชื่อมใครเดี๋ยวเป๊ะเลยลองสิ
อ๋อ เชื่อมยังไม่เสร็จ กลัวมันไม่ได้ตำแหน่งบ่
ได้
บัดนี้นั้นตัดออกบ่ช่างเจ
นะ
นั่นแหละ
อันนี้ตัดออก ต้องตัด ต้องแก้ทรงไปหน่อยนี่
หืม
ต้องแก้ทรงไปขนาดนี้
บ่
เพิ่งโยใจ โยใจก็ตีปลอกสวมเลย
ไหน
นี่นะนี่มันเป็นทิมได้จริงๆ
โอ้ มันทิ่มเลย มันไม่สวยเลย
บานหน่อย กำลังทานนี่เห็นเหรอเธอทำไม
ลองยกขึ้นดูสิ
ยกไม่ได้ครับติดนะต้องแก้ไขยินแก้ไว้ทมุกไว้หมด
ติดแล้วป่ะ
เดี๋ยวตัดก่อนแป๊บ
ไอตัวนี้มันเอียงครับเนี่ย ช่างเจบอกต้องจัดทรงใหม่ครับ เห็นไหม ตัวเนี้ย ข้างข้างหน้ามันสูงมาข้างหลังมันต่ำลงมาข้างหลัง ต้องต้องแก้อยู่ข้างหน้านู่น ตีให้มันลงข้างล่างหน่อย ดัดให้มันลงข้างล่างปุ๊บแล้วก็ค่อยยิงตรงเข้ามา ให้มันได้ขนานตรงครับ ให้มันได้แนวแนวขนานกับพื้นจะได้สวยครับ แบบนี้มันเฉียงลงมามันดูไม่สวย ต้องแก้ แต่พูดถึงมันก็มองไม่มองเห็นไหม มันก็มองเห็นนะมันไม่สวยนะ มันจะมองเฉียงเฉียงครับ ทำไมมันขึ้นได้อะ
ก็มันเป็นท่ออ่อนนะเลิกตั้งบ้านดู
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้เราต้องทำเป็น
อ๋อ
งั้นมันไม่สวยเพราะว่ามันไม่ขนานมันจะต้องใส่ข้องอด้วย
ใส่คองอ
เป็นตัวเอสอะ
อืม ตัวโตอย่างนี้เลยไม่ได้ปะมันชนปะ สูงเนาะ
มันรอ เดี๋ยวต้องรอเอานั่นแหละมาวัดดูครับว่ามันต้องลงขนาดไหน
อืม เอาเมื่อกี้ตั้งตรงไหนทำไมมันตั้งได้ ฮะ
มันตั้งขายยึดใหม่ครับ
อ๋อตัดขึ้นบ่
ครับ
โอ้
ของเดิมไม่น่าจะขึ้นแบบนี้เลยเนี่ยเขาต่อตัวนี้
เอ๊ะ
ถอดแค่ตัวโตออกไปยก
ลองติดเครื่องดูมันสั่นโดนอะไรไหม
มันไปกับเครื่องอยู่แล้วครับแต่จะให้โดนคันซีเลย มันจะมันมือเราโดนนั่น
นั่นแหละ มันโดนมันจะสั่นได้เนาะ
มา
มันจะตร
แต่ทำติดกับเครื่องเนี่ยกันไว้เต้เลย
นี่โดนอยู่นี่ โดนเต้าแหนบนี่ สั่นไหม
เดี๋ยวต้องติดเครื่องดู
ฮะ
อันนี้อาจารย์ก็โดนเลย ไม่มีเตอร์หรอกคออ่อนเนาะ เบอร์ถ้าไม่มีท่ออ่อนมันให้ไปกระแน่นอนมัน
บอ
ว่า เพราะอันนี้ถ้าเครื่องมันสั่นมันก็โยกแค่คออ่อนเลย มันไม่ถึงเลย
เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อน
ลอง
ติดเครื่องดูก่อนครับ
ก็เลย
เออไม่ดังเนาะ เงียบ ผ่านผ่าน
จับมือเลยนะต้องทำจับมันเป็นสองสาม
ไม่ดังครับ เงียบดีอยู่ โอ้ ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวมันจะร้อนช่างทำงานยาก อึ๊บ กึ๊บเลยประตูนิ่มมากเลย ยังไม่ได้ล้างเลยครับตั้งแต่ซื้อมาไอ้ตั้งแต่ทำสีเสร็จมาครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็ดคราบเลย เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้ช่างกำลังไล่ ไล่เชื่อมเต็มอยู่ครับ นี่นะอยากได้สีแบบเนี้ย ตรงปลายอ่ะ
นี่แต่มีแต่ปลายเลยเนาะ
อ๋อมีแต่ปลาย
บ้าน
สั้นๆ
สั้นๆ ผมไม่ได้เอาโกโบเลยเลยไปตัดเองเลยนะ
ฮะ
แต่ไม่ได้เอาปลายออกตอนแรกนะรู้ถึง
แล้วไอ้ที่จะบานปลายบานยังไง
ต้องตีกระเพกเลย
อ๋อ บานปลาย ปลายบาน บานเพื่ออะไรช่างจี
บ้านเออป้า
ฮะ
ให้มันออกเสียงเต็งๆเลย
มันเกี่ยวด้วยป่ะ
เกี่ยวไง
นี่
แบบ
อ๋อ
ให้มันป้า สี่
โอ้ จะทำตัวบาน ผมก็นึกว่าจะตีบานตรงนี้เลย ไม่ใช่เนี่ย ต้องเอามาต่อนี่อีก แต่ถ้าเลดไอเลดนั้นถ้าเราใส่ มันไม่ได้ใส่ใหญ่มันกระพือไหม ฮะ ไม่น่ากระพือหรอมั้ง
ทำเกิดแล้วก็
มาดูครับ นี่วิธีการบานปลาย ปึ๊บ <coughs> บานปลายแน่นอน
ไม่เป็นอ้อพอนะ
ไหน นี่ฮะบานแค่นี้เอง แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตัวนั้น
นี่นี่กัน
โอ้โห ปลายบานแค่นี้ ปลายบานบานปลายครับ
มันปลายแน่นอนครับนี่
ปัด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  อะไรนะ หลับตาป่ะ
หลับตาเลย หลับทันบ้างไม่ทันบ้างเดี๋ยวเท่าแล้ว
บ่ มันเจ็บตาแบบไหน
โอ้อันนี้เหมือน
ยิ่งกว่าทูบชั่วเชื่อไหมวะ
ว่า
อือ
อันนี้สองเท่าค่ะนุ่งถ้าได้ปวดเลย
นี่นะ
ว่ามันเสบ
อือ
ปวดแบบเสบ
ไอ้ทูบยังว่าทรมานแล้ว อันนี้สองเท่า
มันเจ็บตาไม่ได้สองวันหัดเชื่อมมาใหม่
ฮะ
มันเจ็บตาไม่ได้สองวันต้องหัดเชื่อมมาใหม่
บ่
บางโยน้ำร้อนอบ
ไม่มันติงเวนมาเปียไอ้แว่นอะ
มันมองไม่เห็น ตอนนี้ดาแว่นไม่เคยเพราะว่าเข็มมันเล็กนิดเดียวเลยมือ นี่ตั้งเยอะจุลนี่ให้ตรง
อ๋อ
ดาแว่นจับเลย
โอ้ไอ้แว่นที่เชื่อม ซี โอ ทู นะมันมีดิ
อ๋อ
มันมองเห็นเลยดิ
นั่นแหละกำลังสั่งมาแล้ว
พอมันเชื่อมปุ๊บมันจะตัด
มันไม่ เอ๊ะมันถนัด
อัตโนมัติ
มันถ้าแก้มาจากเอ้ย
ครับ
นี่มันถนัดมาดาเวน
จับมันเสียมาจบจบ
อ่ะช่วงนี้ก็ รอช่างเจเชื่อมตัวบานปลายก่อนเอ้ยปลายบานก่อน เดี๋ยวค่อยชมกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ